ตอนเนี้ยทำธุรกิจกล้วยตากมันจะรอดไหมเนี่ย
ไหนบอกหน่อยดิว่าตอนนี้มีอะไรบ้าง
มีโลโก้แล้วก็มีกล้วยตากที่อยู่ในถุงแค่นี้เลย
ถ้าวันนี้มีอยู่แค่นี้นะ เริ่มช้าหน่อย ดีกว่าเจ๊งเร็วนะ ด้วยนี่เลยครับ design thinking
จริงจัง
เรียกว่าจริงใจเลยดีกว่า เปลี่ยนกล้วยตากเนี่ยให้มันคูลๆหน่อย
แค่นี้ใช่ปะ
ใจเย็น
ยังไงไหนบอกดิว่าคนทำธุรกิจแบบพี่คิดกันยังไง
ธุรกิจเนี่ยมันจะไปรอดไม่รอดเนี่ยมันอยู่ที่ตรงนี้ การเงินรู้ยัง การพัฒนาสินค้า ช่องทางการขายอันไหนดี การสื่อสารล่ะ ให้โดนใจลูกค้า และต้องเข้าใจการขายออนไลน์ด้วยนะ รู้ไหมว่าต้องทำยังไงในยุคนี้ ทั้งหมดเนี่ยไปที่นี่เลยครับ academy.cea.or.th ได้เรียนกับตัวจริง ตัวอย่างจากธุรกิจจริง คลาสเยอะ ความรู้แน่น ครบจบในที่เดียว